สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้กิจกรรมพิเศษดนตรีสากลนะครับกลับมาพบกับคุณครูโต้งอีกแล้วนะครับเด็กๆครับ วันนี้ครูโต้งมีเกมสนุกๆนะครับที่จะมาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับถือซะว่าเป็นการทบทวนบทเรียนของเรานะครับเด็กๆลองนับดูนะครับลองทำดู แล้วก็นับคะแนนให้คะแนนตัวเองนะครับ พร้อมไหมครับเด็กครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ โน้ตตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ เริ่มครับ หมดเวลาครับเด็กๆครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือโน้ตตัวดำนะครับ ต่อไปครับ โน้ตตัวนี้ มีชื่อเรียกว่าโน้ตอะไรครับเริ่มครับ หมดเวลาครับเด็กๆครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือโน้ตตัวขาวครับ ต่อไปเลยนะครับ โน้ตตัวนี้ มีชื่อว่าโน้ตอะไรครับเริ่มครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือโน้ตตัวกลมนะครับ ต่อไปนะครับ เริ่มเลยนะครับ นิ้วโป้งใช้นิ้วกดโน้ตตัวใด เริ่มครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือโน้ตตัวโดนะครับ ต่อไปครับ นิ้วชี้ใช้กดโน้ตตัวใด หมดเวลาครับ นิ้วชี้กดเรครับคำตอบที่ถูกต้อง สลับนะครับ นิ้วก้อย ใช้กดโน้ตตัวใดครับเริ่มครับ หมดเวลาครับเด็กๆครับนิ้วก้อยกดซอนนะครับคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นประเภทเครื่องดนตรีครับเด็กๆครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงดนตรีชนิดนี้คือเสียงดนตรีประเภทใดครับเริ่มครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือกลองนะครับ ต่อไปครับฟังเสียงครับเด็กๆครับ หมดเวลาครับเด็กๆครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กีตาร์นะครับ ต่อไปครับเด็กๆครับอีกหนึ่งข้อนะครับข้อสุดท้ายนะครับ เสียงต่อไปนี้คือเสียงดนตรีประเภทใดครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือประเภทเครื่องเป่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด็กๆลองฝึกเล่นลองทบทวนดูนะครับ นะว่าเราจะได้กันกี่คะแนนนะครับลองนับดูนะครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวครูโต้งมีเพลงสนุกๆมาฝากนะครับ คลิปนี้ ลากันไปก่อนครับเด็กๆครับขอบคุณครับ